ที่ปลายจมูกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ugly duckling p นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของ Channel นี้นะคะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเตรียมตัวของเรานะคะ ว่าเราทำยังไงให้ได้ PAT จีน สองร้อยแปดสิบห้า เต็ม สามร้อย ค่ะ เย้ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราเรียนศิลป์จีนนะคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ก็คือเราเรียนสายภาษาจีนมาโดยเฉพาะเลยนั่นแหละ แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งมาเริ่มตอนมสี่จริงๆแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือเรียนจีนแบบงูปลาปลามานะคะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจ <laughs> เรียนมาทั้งชีวิตนะคะ เขียนไม่ได้สักตัว อืม เราก็คือมาเริ่มใหม่เลยตั้งแต่แบบมสี่เลย ก็จะมีเวลาเรียนจีนสามปีนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะพูดก่อนว่าตอนที่เราเรียนภาษาจีนที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีหนังสือให้ ซึ่งหนังสือที่ว่าก็คือหนังสือฮั่นหยู่เจียวเฉิงนะคะ อ่า เป็นเล่มแบบนี้ ก็อันนี้นะคะจะเป็นหนังสือเรียนที่อ่านง่าย มีภาษาอังกฤษในตัว ก็แนะนำสำหรับใครที่แบบเป็นมือใหม่ก็ไปอ่านได้นะคะ แล้วก็เขาจะมีขายที่คิโนคุนิยะด้วยนะ อืม ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีสาม edition นะคะ มีหกเล่ม ก็จะมีเล่มเขียว เล่มส้ม แล้วก็เล่มเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูนะคะ อ่ะ ทีนี้นอกจากหนังสือเล่มนั้นแล้วนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็จะมีคำศัพท์ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาคำศัพท์จากเล่มนั้นนะคะ มาคัดนะคะ เลยรอบแรกเนี่ยเราจะคัดเป็นลำดับขีดก่อน คือเราจะใช้ลำดับขีดจากแอปที่เรียกว่า Pligo หรือ Dictionary ที่เป็นจีนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้ อ่ะ ก็เขียนลำดับขีดไปตามนั้นนะคะ แล้วเราจะได้แบบจำไปเลย เพราะว่าในข้อสอบ PAT เจ็ดจุดสี่ เนี่ย เขาจะมีสอบลำดับขีดด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เขียนตัวเดิมซ้ำไปอีกห้ารอบนะคะ แล้วพอหลังจากเขียนไปเสร็จทุกอันแล้วอะ พอผ่านเวลาผ่านไปสักประมาณแบบเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย เราเอามันกลับมาเขียนอีกรอบนะคะ เราจะได้รู้ว่าแบบเราจำได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้อันนี้คือการแบบเหมือนการเรียนจีนแบบ basic basic เนาะ ต่อไปก็จะไปเจาะลึกที่ข้อสอบ PAT เจ็ดจุดสี่ ค่ะ อ่ะค่ะ ต่อไปเราจะมาเจาะลึก PAT เจ็ดจุดสี่ กันนะคะ อ่า เท่าที่เราทำมานะคะ เราสามารถแบ่ง part ได้ว่ามีหลักการใช้พินอิน ลำดับขีด จิ้นอี้สือ จิ้นอี้สือคือคำที่ความหมายใกล้เคียงกันนะคะ ตัวอินจื้อ ตัวอักษรที่มีหลายเสียง ฝูห้าว เครื่องหมายวรรคตอน ปู้จื้อ ส่วนประกอบ สำนวน ภาษาปาก เดาศัพท์ grammar cloze test จดหมาย เรียงลำดับเนื้อเรื่อง แล้วก็ reading ค่ะ อ่ะ สำหรับเรื่อง reading นะคะ เราคิดว่าส่วนตัวเรานะ เป็น part ที่ง่ายที่สุด คือด้วยความที่เราจะเน้นเรียนจีนด้วยการท่องศัพท์อะไรเงี้ยมาตลอด เพราะฉะนั้น เราจะรู้สึกว่าโอเค กับ การ อ่าน reading อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราแนะนำว่าการท่องศัพท์เนี่ยมันปุ๊บปั๊บรับโชคไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยๆจำมาเรื่อยๆนะ ซึ่งตัวที่เราท่องศัพท์เนี่ยเราจะยึด เอช เอส เค เป็นหลักนะคะ เอช เอส เค ก็ย่อมาจากฮั่นหยู่เฉยพิงข่าวชื่อนะคะ ก็จะเป็นการสอบระดับของจีนนั่นเอง ซึ่งใน PAT เจ็ดจุดสี่ เนี่ย เขาจะไปถึงระดับ เอ เอช เค ห้า นะคะ จะไม่ถึง หก อืม รู้สึกว่าจะง่ายกว่า ห้า ด้วย แบบ สี่ ห้า ประมาณนี้นะคะ ซึ่งหนังสือที่เราท่อง เอ เอช เค จริงๆ ทุกคนไปตามหาตามแบบท้องตลาดอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะแยะนะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เราท่องจะเป็นสองเล่มนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ น่าจะมีที่คิโนะ มันจะเป็น ฉบับแปลเป็นอังกฤษนะคะ ก็จะมี คำศัพท์ความหมายแล้วก็ตัวอย่างการใช้ ให้ค่อนข้างจะละเอียดเลย อีกเล่มถ้าใครอยากอ่านเวอร์ชั่นไทยเล่มนี้นะคะ รวมคำศัพท์ เอช เค ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็มีตัวอย่างประโยคให้อะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่มันแปลไทยด้วยมันก็จะ เอ่อ ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายกว่านะคะ ก็แนะนำ เป็นพวกนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ หลังจาก reading เนี่ย grammar ก็คือเป็น part ที่ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะแบบ troublesome อะทุกคน แบบ เออ เราจะไปหามาจากไหน มันยิบย่อยมากๆนะคะ เราพูดเลยว่าเราขอแนะนำเล่มนี้ก่อนเลย เล่มนี้คือครบมากๆจริงๆนะคะ นี่หนักมาก อ่า มันเห็นไหม มันกลับด้านไหมทุกคน มันอ่านว่าตะลุยโจทย์ภาษาจีน หนึ่งพันห้าร้อย ข้อนะคะ เขียนโดยอาจารย์ชานนท์ทองชัยประสิทธิ์นะ เล่มนี้คือครบมาก เขามีหมดเลย เขามีแบบตัวอย่างข้อสอบด้วย เขามีแบบ หลักภาษา มีไวยากรณ์ มีแบบคำสันธาน มีคำนวน มีคำที่มีความหมายเหมือนกัน ความหมายใกล้เคียง ความหมายตรงข้าม มีบทสนทนาทุกคน มีวัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ มีคำพ้องรูปพ้องเสียง คำหลายความหมาย เครื่องหมายวรรคตอน คำที่มักอ่านผิด โอ้โห คือแบบครบมากทุกคน แล้วดูหนามาก เออ ก็คือเล่มเนี้ยครบมากจริงๆนะคะ ก็แนะนำให้ไปหาอ่านกันนะ ไหวสู้ๆทุกคน อีกเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ก็หนามากๆเหมือนกันนะคะ ก็คือเล่มนี้นั่นเอง เออ มันคือพิชิตคะแนนเต็มข้อสอบ PAT เจ็ดจุดสี่ ภาษาจีนฉบับคัมภีร์หลักภาษานะคะ ตัวนี้เขาจะเน้นที่หลักภาษา เป็นไวยากรณ์จัดๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่านเล่มนี้แล้วเราค่อนข้างจะกระจ่างมาก ใช้คำว่ากระจ่างว่ะ กระจ่างเรื่องแบบไวยากรณ์อะไรเงี้ยนะคะ เราก็คิดว่า ทุกคนอ่านเล่มนี้แล้วเข้าใจได้ไม่ยาก มันอาจจะหนานิดนึงนะ แต่แบบอ่านแล้วแบบทุกคนจะแบบปิ้งเหมือนมีหลอดไฟบนหัวเลยอะทุกคน เออ คือดีจริงนะ อ่ะ อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้นะคะ รู้ทัน PAT เจ็ดจุดสี่ ภาษาจีน เล่มนี้ก็ดี มันจะมีข้อสอบ มีไวยากรณ์บ้าง นิดหน่อย แล้วก็มีพวก เอ่อ คำที่ความหมายใกล้เคียงกัน พวกจิ้นอี้สืออะไรเงี้ยเยอะนะคะ เล่มนี้ก็แนะนำเหมือนกัน เล่มมันจะไม่ได้หนามาก มันจะไม่ได้ครบเท่าสองเล่มนั้น แต่แบบก็เหมือนอ่านเสริมมาทุกคน แบบอ่านสองเล่มนั้นเสร็จ แล้วแบบอ่านเล่มนี้มันก็จะแบบมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะจิ้นอี้สือคือให้มาเยอะมากๆ ดีมากนะคะ อ่ะโอเค ถ้าใครยังแบบไม่จุใจ เรื่องจิ้นอี้สือ หรือเรื่องความที่ความหมายตรงข้าม เออ พวกฝันอี้สืออะไรเงี้ย อ่ะ แนะนำสองเล่มนี้นะคะ นี่เลย อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เราว่ามันยากกว่าตัวข้อสอบ PAT เจ็ดจุดสี่ จริงๆ แต่ว่าเราก็อ่านไปได้เพื่อความอุ่นใจนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ในเรื่องของการฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเราอะเรียนพิเศษนะคะ เราเรียนที่เดอชีเน่ อืม ซึ่งเหมือนเราลงคอร์สไปคอร์สเดียวก็คือคอร์สตะลุยโจทย์มั้ง เออ ก็มันจะเป็นคอร์สที่ไปเร็วมากๆเลยนะคะ คือต้องมีพื้นฐานมาระดับหนึ่งเลยอะ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบโอเคมีกำลังพอ effort อะไรเงี้ย เราก็เรียนไปทุกคอร์สเลยก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะสอนเร็วนิดนึง คือต้องมีพื้นแล้ว แล้วไปเรียนถึงจะแบบโอเค แต่ถ้าใครที่ยังไม่พื้นก็คือไปอ่านหนังสือพวกนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากฮั่นหยูเจียวเฉิงนะคะ ให้มีพื้นก่อน เสร็จแล้วก็เป็นพวกหนังสือที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นี้อ่ะนะคะ เอ่อ นอกจากเดอชีเน่แล้วนะ ถ้าเราอยากได้แนวข้อสอบจัดๆเลย มันก็จะมีทั้งทุกเล่มที่เรากล่าวไปเมื่อกี้ก็มีแนวข้อสอบ แล้วก็ถ้าอยากได้แนวข้อสอบจัดๆอีก ตัวนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำข้อสอบเขาเฉลยผิดเยอะอะทุกคน อืม แต่ว่ามันก็พอ พอ พอจะไปได้อยู่นะ อืม ก็พอจะได้อยู่ <laughs> แบบได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ทุกคน <laughs> ก็คือถ้า เอ่อ หาไม่ได้แล้วตัวเนี้ย ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าลองไปเปิดหาคำตอบเอง ถ้าเรารู้สึกเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย เราลองเปิดดู มันก็อาจจะไม่ได้เฉลยตรงกับอันเนี้ย แต่ว่าเราก็จะเหมือน จะได้รู้ว่าอันไหนมันผิดเนาะ อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยมันเหมือนจะไม่มีขายแล้วอะ มันจริงๆมันปกสีแดงนะทุกคน แต่เราแบบก็คือไม่มีขายอะ ก็เลยขอซีล็อกเพื่อนมา เล่มนี้นะคะ หน้าตาแบบประมาณนี้ รวมข้อสอบ entrance ภาษาจีน PAT เจ็ดจุดสี่ ฉบับปรับปรุงของสำนักพิมพ์ Mandarin Education นะคะ เออ รู้สึกว่ามันจะมีเล่มใหม่ออกมาเป็นเล่มสีน้ำเงินนะ แต่ว่าเราอะไม่ได้ซื้อเพราะเรามีเล่มนี้แล้วไง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบแบบจัดๆเลยนะคะ มีแต่ข้อสอบเลยมันแน่นๆ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วค่ะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ PAT เจ็ดจุดสี่ ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ Twitter ที่อยู่ใน description box นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดทุกอย่างยกเว้นกด dislike นะคะ ก็มาพูดคุยกันนะ ใครอยากจะติชมอะไรยังไง หรือแบบอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะคะ ก็เม้นต์กันมาเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกของช่อง ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็ดูจนจบ ก็ถึงม้าจะเร็วแค่ไหน <laughs> ก็แพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จีจง รวมสมาธิรวมเข้าด้วยกัน เพ่ย จีจงเฉิน
ที่ปลายจมูกเลยนะคะ